หลังจากปล่อยวัวไปแล้วนะครับ ก็มาสังเกตขี้นะครับ ก็มันจะมีเหมือนมีพยาธินะครับ เนี่ยครับ เหมือนเป็นพยาธิ เป็นไข่เป็นอะไรนะ ก็เดี๋ยวตอนเย็นนะครับ ถึงจะมาฉีดนะ เพราะว่าปล่อยไปแล้วด้วย เดี๋ยวตอนเย็นค่อยฉีด ตัวนี้อายุประมาณปีนิดๆนะครับ ยังไม่ได้ฉีดยาถ่ายพยาธิเลยนะครับ ก็เพิ่งจะสนตะพายไปนะครับ ก็จะมีอีกตัวเล็กๆ ประมาณ 7-8 เดือนนะครับ เป็นถ่ายเหลวอีกตัวหนึ่งนี่คือถ่ายเหลว ตอนเย็นๆถึงจะมาฉีดยานะครับ ถึงจะเข้าคอก เมื่อวานก็ฉีดไป 2 เข็มตัวเนี้ย มีอาการขาบวมนะครับ ขาบวมข้างซ้าย ก็เลยฉีดยาแก้ขาบวม แล้วก็ยาบำรุงไปนะครับ พอฉีดเสร็จมาเห็นมันเป็นไอ้ถ่ายเหลวอีกนะครับ ก็เลยไม่ได้ฉีด เดี๋ยวจะต้องฉีด ตอนเย็นจะต้องฉีดอีกออกซิเตต้าอีกนะครับ ต้องกลับมาฉีดอีก น่าจะเข็มหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นไอเวอร์เมกติน แล้วก็ไบโอคาตาลินนะครับ ยาละเข็มนะครับ ยาบำรุงแล้วก็ยาถ่ายพยาธิตอนเย็นๆนะครับ เดี๋ยวตอนรอตอนเข้าคอก สำหรับยาที่ฉีดนะครับ จะมีอยู่ 4 ตัวนะครับ วันนี้ฉีดวัวที่เป็นพยาธินะครับ ใช้ไอโวเมกตัวนี้นะครับ วัวน้ำหนักประมาณ 200 โลก็ใช้ประมาณ 3-4 ซีซีนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ยาบำรุงนะครับ 3-4 ซีซีนะครับ ใส่ไป 4 ซีซีก็ได้ 5 ซีซีก็ได้นะครับ ตัวนี้ 2 ตัวนี้นะครับ ใช้กับตัวที่เป็นพยาธินะครับ สำหรับตัวหนึ่งนะครับที่เป็นเจ็บขานะครับ เจ็บขาแล้วก็ท้องเสีย จะเป็นตัวนี้นะครับ ไดโคลฟีแนกจะเป็นยาบรรเทาปวดลดไข้นะครับ ตัวนี้ใช้ วัวตัวนี้ประมาณ100โลก็ใช้ประมาณ2ซีซีถึง3ซีซีนะครับ แล้วก็ ยาบำรุงนะครับไบโอคาตาลินก็2ซีซีถึง3ซีซีเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ ออกซิเตต้า LA นะครับ ตัวนี้เป็นยารักษาโรคท้องเสียท้องร่วงนะครับ พวก แบคทีเรียแกรมบวกแกรมลบนะครับ ใช้ได้หลายโรคนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็น ตัวที่ไม่เข้มข้นนะครับ ใช้ 10 ซีซีนะครับ ต่อน้ำหนักวัว 100 กิโลนะครับ หรือว่า1 ซีซีต่อ 10 กิโลนะครับ จะใช้เยอะหน่อยนะครับ ตัวนี้ แต่ว่าฉีดทีเดียวก็อยู่ได้ประมาณ 4-5 วันนะครับ มันเป็นยา long acting นะครับ มาก็จะ ฉีดไม่ต้องฉีดซ้ำนะครับ โอเค ประมาณนี้เนาะ หลังจากที่ ฉีดยาไป วันที่2นะครับ ก็เริ่มดีขึ้นนะครับ ขี้เริ่มดีขึ้นนะครับ ก็จะมีเมือกเล็กน้อยนะครับ ก็ไม่เหลวแล้วนะ แต่ว่าก็ยังไม่แข็งมากนะครับ ก็ถือว่าดีขึ้นนะครับ แล้วก็ ไม่มีเลือด จ้ำปนออกมาแล้วนะครับ ตอนนี้ ถือว่าสุขภาพ เริ่มดีขึ้นตามลำดับนะครับ มาดูไอ้ตัวเล็กกันนะเป็นไง หลังจากที่ ฉีดยาไปได้ เกือบ2วันแล้ว เป็นไงลูก จมูกก็มีเหงื่อครับ อ้าว ไปแล้ว ก็ ร่าเริงนะครับร่าเริงปกตินะครับไม่ซึมไม่อะไรแล้วนะ แต่ว่าขาบวมอยู่ ตรงข้อขายังบวมอยู่นะครับแต่ว่าตรง สะตรงเนี้ยมันเริ่มยุบแล้วนะ เนี่ย ดูแล้วมันเป็นแผลเหมือนเป็นแผลลำปีเลยนะ ดูนะครับ เนี่ย ผมก็ยังไม่เคยรู้ว่าลำปีมัน ยังไม่เคยเห็นลำปีมันขึ้นตรงขาเหมือนกัน น่าจะเป็นลำปีนะครับแต่ว่าฉีดยาไปแล้ว นี่ตัวนี้นอนสบายเลย